ถ้ามันมีเขื่อนเกิดขึ้นในสาละวินเนี่ยแม่น้ำสาละวินก็จะไม่มีฤดูกาลเหมือนกับแม่น้ำโขงอีกแล้ว
เราไม่รู้จะพึ่งใครละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือบรรพบุรุษมาก่อนที่จะบอกเรื่องราวเหล่านี้ให้ยับยั้งถ้าพูดถึงภาษาเราก็คือสาปแช่งนะ
พอผมบอกว่าเขื่อนหรือผมพูดว่าทีกำเริบภาษาปากยอเขาก็จะตอบว่าฮาราคุยออกไปโอบตทิ้งเลย
หนูถามพ่อแม่หนูสมมติว่าเราต้องย้ายกันจริงหรอไม่ย้ายได้ไหม
อุโมงค์มันอยู่ในหมู่กลางหมู่บ้านพอดี ย้ายครับย้ายครับย้ายร้อยถ้าร้อยต้องย้ายครับ
แม่น้ำในเอเชียสามสายเนี่ยแยงซีแม่น้ำโขงหรือแม่น้ำของหรือสาละวินหรือคงเนี่ยมันเป็นแม่น้ำที่สำคัญ ของมวลมนุษยชาติในแถบนี้เราพูดกันง่ายๆดีกว่าเนาะ
เหล้ายาปลาปิ้ง เครื่องเส้นไหว้ของชาวบ้านกลุ่มชาติพันธุ์หลากหลายศาสนา ตั้งใจนำมาถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเจ้าป่าเจ้าเขา
สร้างเขื่อนมาบุกลุกที่น้ำ
ช่วยวิงวอนดลใจ
มาบุกลุกป่าบุกลุกเขาที่นี่ก็ดีก็ขอให้แม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าดินเทพหูเทวดาทั้งหลายพระเจ้าสมัวจันดินนี่ก็ขอให้มันตายห้าตายหงตายลงดำลงแดง
ในการหยุดสร้างเขื่อน หยุดทำลายผืนป่าผืนน้ำ ที่ดินทำกินถิ่นอยู่อาศัยของพวกเขา
เราไม่รู้จะพึ่งใครละ คือพึ่งทางรัฐบาลเองเขาก็ดูแล้วเขาไม่จริงใจไม่จริงจังไม่ เคารพสิทธิชาวบ้านก็เลยสิ่งที่ชาวบ้านควรจะยึดได้ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือบรรพบุรุษมาก่อน
จะมี คนนำสารจากชาวบ้าน
ครับผมครับ
ที่ได้มติของชาวบ้านแล้วนำไปสื่อสารกับบรรพบุรุษหรือว่าผีบ้านผีเรือน
ครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างที่เมื่อวานนี้จะมีพิธีการบวงสรวงด้วยหัวหมูเนาะชาวบ้านก็จะรวบรวมเงินทองกันเท่าที่มีน่ะ
ขณะที่ภาครัฐกำลังเร่งผลักดันโครงการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนให้กับเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากรวมมูลค่ากว่า 100,000 ล้านบาทโดยมีทุนรัฐวิสาหกิจจีนเสนอเข้ามาลงทุนแลกกับการที่รัฐบาลไทยต้องอนุมัติโครงการเขื่อนกั้นแม่น้ำสาละวินบริเวณชายแดนไทยเมียนมา ป้ายข้อความโนเดมถูกขึงผูกกับแพไม้ไผ่ลอยไปตามลำน้ำสารวินเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของชาวบ้านศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ร่วมกันแสดงจุดยืนคัดค้านการสร้างเขื่อนผันแม่น้ำยวมเพราะแม่น้ำสารวินจะต้องไหลอย่างอิสระตลอดไป
เป็นพิธีกรรมที่ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษอะค่ะคุณพ่อคุณแม่ของคุณลุงเองก็เป็นคนที่เคยทำท่านเคยทำให้ท่านดูอะค่ะแล้วก็วันหนึ่งท่านก็กลายเป็นผู้นำในการนำพิธีนะคะซึ่งเป็นการเคารพแม่น้ำโดยเฉพาะแม่น้ำใหญ่ค่ะเพราะแม่น้ำเราใช้ประโยชน์อย่างเรื่องของการใช้อุปโภคบริโภคนะคะไม่ควรที่จะแบบไปบิดเบือนหรือว่าละเมิดอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ประชาชนคนที่มาตั้งหมู่บ้านคนแรกคนนี้มามีพิธีกรรมผูกพันกับบอกกล่าวขออนุญาตเป็นตระกูลแรกมาขอตั้งและขอทำนายกระดูกไก่ขุดดินมาดูว่าเจ้าที่ที่นี่อนุญาตไหมเกข้อผูกมาว่าฉันจะใช้พิธีกรรมจารีตประเพณีอยู่กับคุณจะไม่ทำลายคุณเนี่ยจะเคารพคุณจะปกป้องด้วยและคุณก็ตอบแทนหล่อเลี้ยงชีวิตฉันด้วย
ลุ่มน้ำสารวินบริเวณนี้เคยเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านร่วมกันเคลื่อนไหวคัดค้านโครงการสร้างเขื่อนฮัจจีกั้นแม่น้ำสารวินของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยห่างจากบ้านศพเมย 47 กิโลเมตร ราวปี 2551 มีข้อสรุปให้ชะลอโครงการจนถึงปัจจุบัน
ได้ลงมาสำรวจที่อุทยานข้างในนะครับไม่ใช่ ที่นี่นะครับ อันนี้มาจากแม่ฮ่องสอนอำเภอไปเลยครับน้ำไปก็จะไหลเข้ามาน้ำแม่ฮ่องสอนแม่ฮ่องสอนก็จะไหลลงมา
จุดนี้นับว่าเป็นจุดชมวิวของแม่น้ำสองสีบ้านแม่เงาอำเภอศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจุดบรรจบกันระหว่างแม่น้ำเงาและแม่น้ำยวม
แล้วก็น้ำ
เราจะเห็นสีของแม่น้ำทั้งสองสายที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน แม่น้ำเงาน้ำจะใส ส่วนน้ำที่มาจากแม่น้ำยวมจะมีสีเข้มขุ่น
แต่ว่าเป็นที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนในพื้นที่ที่นี่เป็นวิถีชีวิตครับเขาบอกอาชีพเกษตรกรรม
ยอดชายพรพงไพรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สวดเล่าให้เราฟังว่าโครงการผันน้ำควรยุติ
ก็จะลดลงมา
ไม่คุ้มค่าคนป่าไม้น้ำจะมีวิถีที่เปลี่ยนไป
ความรู้สึกก็คือมันเป็นสิ่งที่มันน่าตกใจสำหรับคนในพื้นที่เนาะ
ตรงนี้แต่ก่อน ยังไม่มีครับ เพิ่งบูรณะมาเมื่อ
ด้วย น้ำทรัพยากรเหล่านี้มันเป็นโครงปกญอที่นี่เป็นคนอนุรักษ์ไว้นะ
40-50 ปีมาแล้ว แล้วก็มีศาลเจ้าพ่อ
แต่ว่าสุดท้ายที่เขื่อพาน้ำตรงนี้เกิดขึ้นมาผมเคยไปถามกับคนที่
จังหวัดตากนะครับอันนี้ทางแม่วะ แม่กี
มันทางเขื่อสำรวจเขื่อนะครับมันบอกว่า
เขายังมาทำ
ผมถามเขาดีว่า
พิธีการกิจกรรมอยู่ทุกปีนะครับ
ถ้าสร้างเขื่อที่นี่คงพื้นที่ จะได้ผลประโยชน์ไหม
แล้วตรงนี้ก็เป็น
เขาก็ ตอบผมไม่ได้
ชาวบ้านแม่เงาที่อาศัยอยู่แหล่งต้นน้ำร่วมกันอธิบายให้เราฟังถึงวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ที่นี่อยู่รวมกันมามากกว่า 200 ปี วิถีชีวิต ป่า แม่น้ำจึงผูกพันกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย
เขาก็ไม่ฟังอ่ะที่ผ่านมาไม่ฟัง ไม่ฟังไม่ว่า แล้วก็มีหนำซ้ำใช้วิธีการหลอก หมายถึงข้อมูล
สิงคารเรือนหอมชาวบ้านแม่เงาเล่าว่า
อย่างบ้านชุมชนที่
ถ้าแม่น้ำที่นี่ไม่มีป่า
บางทีก็ได้รับผลกระทบ พอเขาพูดไปเขา
เราไม่รู้จะอยู่กันอย่างไรเพราะชาวบ้านต่างพึ่งพามีห้วยกุ้งลำห้วยที่มีกุ้งทุกฤดูหากมีเขื่อนแม่น้ำก็จะเปลี่ยนไป
ถ้าเขื่อนมันเกิดจริงๆนะผมว่าเป็นบทเรียนมหาศาล เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราดิ้นมาเพราะไม่ใช่หวังสมัยเราอะเนาะผมว่าคงไม่ทันแน่นอน หวังให้คนรุ่นหลังว่า คนรุ่นแรกคือปู่ย่าตายายเราก็ ปกป้องดีที่สุดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยพอเราพูดความจริงมาตลอดแล้วเขาไม่ฟังแล้วก็ไม่สามารถจะบังคับเขาได้
ตัวจริงสนามข่าวลงพื้นที่ไปยังแนวเขตก่อสร้างโครงการผันน้ำยวมบริเวณรอยต่อ3อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนตั้งแต่พื้นที่ปากอุโมงค์ที่จะปล่อยน้ำลงสู่อ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลเส้นทางอุโมงค์ผ่านเขตป่าจุดวางวัสดุกองดินและพื้นที่ก่อสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำยวมที่อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน เราพบว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบตลอดโครงการนี้เป็นชาวบ้านกลุ่มชาติพันธุ์หลายหมู่บ้านไม่เคยรับรู้ว่าจะเกิดโครงการขนาดใหญ่แต่ข้อมูลเดียวกันที่สะท้อนออกมาจากคนในพื้นที่คือพวกเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากโครงการนี้ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากกลุ่มนักลงทุนจีนผ่านนักการเมืองไทย ที่ผลักดันแผนการสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำสารวินทางด้านใต้ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนในประเทศเมียนมาและเป็นเฟสที่ 2 ของโครงการผันแม่น้ำยวมในประเทศไทยโดยให้เหตุผลเรื่องการขาดแคลนน้ำในลุ่มน้ำภาคกลางของไทยขณะที่นักลงทุนจีนต้องการแหล่งพลังงานเพื่อใช้ในบ่อนคาสิโนที่อยู่ตรงข้ามกับแม่สอดจังหวัดตากของไทย เมื่อสักครู่นี้นะคะเราเดินทางมาจากท่าเรือบ้านแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะล่องเรือมาตามแม่น้ำสารวินค่ะซึ่งเป็นแม่น้ำที่กั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศเมียนมานะคะซึ่งจุดที่เรามาขึ้นเรือตรงนี้นะคะเรียกว่าบ้านสบเมยบ้านสบเมยก็คือจุดตัดตรงนี้นะคะจากทางด้านขวาค่ะเป็นแม่น้ำสารวินนะคะแล้วทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นแม่น้ำเมยเขาก็เลยเรียกสบเมยซึ่งฝั่งตรงข้ามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะก็คือเป็นชุมชนรัฐกะเหรี่ยงของประเทศเมียนมานั่นเองค่ะ
จำสำนักนายก แล้วก็ต้องกรรมการขึ้นไปชุดหนึ่ง ก็มีผมกับพี่สุนีเป็นกรรมการ
หานรงค์เยาวเลิศประธานมูลนิธิบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการเล่าว่า
แล้วก็มีชัยมี
แม่น้ำสารวินมีความหลากหลายชาติพันธุ์จุดยืนของชุมชนในการอนุรักษ์ทรัพยากรทำให้สารวินนั้นหลุดรอดจากการสร้างเขื่อนมาได้เพราะผลประโยชน์ของแต่ละกลุ่มไม่สามารถหัวกัน
อยู่อาศัยที่ดินทำกินพื้นที่ที่พวกเราอาศัย
เยาวชนบ้านท่าตาฝั่งริมแม่น้ำสารวินให้ข้อมูลว่าเห็นความพยายามการสร้างเขื่อนมาตั้งแต่เด็ก แต่ผู้ผลักดันโครงการไม่สามารถตอบคำถามชาวบ้านได้ว่าผลกระทบจะเป็นอย่างไร จะเยียวยาชุมชนอย่างไร หากระบบนิเวศถูกทำลาย เรื่องมนุษยธรรมจึงเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องช่วยกัน การพัฒนาโครงการใหญ่นั้นจะต้องไม่ซ้ำเติมพวกเขา
หน้าฝนที่ครูว่านั่นแหละมันก็ขึ้นอยู่แต่มันขึ้นไม่มาก อาจจะการขึ้นมันขึ้นไม่มากหลายอย่างแล้วตอนนี้มีที่เราจะเข้ากรุงเทพ
มองย้อนไป 25 ปีกับเขื่อน 11 โครงการในลุ่มน้ำโขง เป็นความเจ็บปวดของนิวัฒน์ร้อยแก้วประธานกลุ่มรักเชียงของ
ไกลไป ที่มันสามารถยืนยันอีกอย่างหนึ่งก็คือแม่น้ำโขง มันป่วยแล้วใกล้ตายแล้วเนี่ยเพราะอะไร
ที่เล่าให้เราฟังในฐานะลูกแม่น้ำโขง
ใกล้ๆสามเหลี่ยมทองคำ
จึงไม่อยากให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกับพี่น้องลุ่มน้ำสารวิน
เพราะว่าเชียงของแล้วขึ้นไปเชียงแสน
หากมีการสร้างเขื่อน น้ำจะผันผวน สารวินจะหลุดออกจากอ้อมกอดของชาวบ้าน และไม่มีฤดูกาลอีกต่อไป
ตอนนี้แม่น้ำโขงเนี่ยในฤดูฝนเนี่ยมันไม่ได้ยกระดับสูงขึ้นแล้วเพราะมันถูกกัด ทางตอนบนก็มีผลกระทบกับสิ่งมีชีวิตกับผู้คนตลอดสายน้ำโขงนะพันธุ์ปลาที่มันเริ่มลดลงลดลงเรื่อยๆซึ่งเรามองว่าขณะนี้มันเป็นวิกฤตแล้วแม่น้ำโขงมันตายไปครึ่งตัวแล้วตอนนี้มันเป็นผลการศึกษาในเชิงวิทยาการของ MRC ที่เขาเคยศึกษาเขาบอกว่าปี 2040 เนี่ย ถ้ามีเขื่อนขนาดใหญ่เกิดขึ้นในแม่น้ำโขงตามโครงการที่วางไว้เนี่ย ตะกอนจะหายไปจากปากแม่น้ำโขง 97% ลองคิดดูว่าแม่น้ำตะกอน หายไปเกือบหมดมันตายไหม คือทุกๆปีเนี่ยวันหยุดเขื่อนโลกเราจะมาหาพี่น้องเราที่สารวินเนี่ยซึ่ง ด้วยความเชื่อเนี่ยถ้ามองว่าสารวินกับโขงเนี่ยมันเป็นความเชื่อว่า มันเป็นพี่น้องกันแต่มันในตำนานหรือเรื่องเล่ามันทะเลาะกันแต่เราก็มองเห็นว่าที่เราพยายามจะมองเห็นแล้วก็พยายามพูดคุยกับทางสารวินก็คือเราคือพี่น้องกันมันตัดกันไม่ขาด และเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนกันก็คือเรื่องของการสร้างเขื่อนใช่ไหม เพราะนั้นทุกปีเราก็จะมาพูดมาแลกเปลี่ยนมาให้ประสบการณ์ในความเจ็บปวดของคนลุ่มน้ำโขงให้กับพี่น้องสารวินได้รับรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันมีเขื่อนเกิดขึ้นในสารวินเนี่ย สารวินก็แม่น้ำสารวินก็จะไม่มีฤดูกาลเหมือนกับแม่น้ำโขงอีกแล้วจะเปลี่ยนผันไปหมด โดยการจัดการของคน ทั้งสามสายที่มันมีความสำคัญเนี่ยมันก็จะต้องมีสิ่งที่ดีงามซึ่งในอดีตเรามองเห็นทั้งแยงซีทั้งโขงทั้งสารวินมันสมบูรณ์หมด ผู้คนได้พึ่งพาแต่ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงจากการพัฒนาแยงซีก็ถูกสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ทรีครอสไหม โขงก็ถูกสร้างเขื่อน เราเห็นแล้วมันเปลี่ยนแปลงไปหมด ธรรมชาติความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำที่ให้กับผู้คนใน ที่ได้พึ่งพาอาศัยในลุ่มน้ำมันก็หายไปแต่ยังเหลือแม่น้ำอยู่หนึ่งสายก็คือสารวินนี่แหละ 25 ปีที่เขื่อนได้กระทำกับพวกเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดกับพวก
ประธานกลุ่มรักเชียงของยังเล่าต่อว่ามีครั้งหนึ่งแม่น้ำโขงแห้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ทำให้เรือข้ามไม่ได้
ที่เกิดไฟท่าไฟฝั่ง ไฟ คุณค่า มีหลายที่ มันมีเหตุผลอยู่
เพราะเขื่อนตัวที่ 4 ในจีนกักเก็บน้ำนักวิชาการต่างโทษกันว่าเกิดจากสภาวะโลกร้อนแต่เมื่อเรามาที่แม่น้ำสาละวินในตอนนั้นกลับไม่มีปัญหาอะไรทั้งที่เป็นแม่น้ำที่มีระบบนิเวศทุกอย่างคล้ายกัน
เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับแม่น้ำโขง
มีอย่างเดียวที่แตกต่างกันคือสาละวินนั้นยังไม่มีเขื่อน เราลงพื้นที่จึงทราบว่าชาวบ้านไม่ทราบรายละเอียดมาทราบเมื่ออนุมัติ EIA แล้วหนึ่งในชาวบ้านเล่าว่ากรมชลประทานเข้ามาชี้แจง 3 ชั่วโมงแล้วกลับโดยไม่เปิดโอกาสให้ชาวบ้านนั้นตั้งคำถามว่าสิ่งที่ชาวบ้านต้องสูญเสียจะเป็นอย่างไรใน EIA บอกว่าที่แม่เงามีบ้านที่ได้รับผลกระทบเพียง 4 หลังคาเรือนเท่านั้นแต่แท้ที่จริงแล้วมีมากกว่า 30 หลังคาเรือน
ขอให้เชื่อมั่นในรายงานการศึกษา ผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่ผ่านคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติแล้วซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีผู้ชำนาญการในแต่ละสาขาเนี่ย ที่ได้ช่วยพิจารณานะครับในเรื่องของ ประสิทธิภาพนะครับในการ บริหารจัดการน้ำผันน้ำเข้าไปในอุโมงค์นะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านวิศวกรรมนะครับ รวมถึงในเรื่องของความคุ้มทุนอื่นๆด้วยว่าเมื่อมีการดำเนินโครงการแล้วเนี่ย ประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยมันต้องมากกว่านะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ลงทุนไป กลุ่มชาติพันธุ์หรือพี่น้องประชาชนในบริเวณนั้นเนี่ย เราอยู่ระหว่างที่จะ พิจารณาแนวทางช่วยเหลือเพิ่มเติมคือหมายความว่าปกติในเรื่องของกระบวนการค่าทดแทนทรัพย์สินหรืออะไรในลักษณะตรงนี้เนี่ยอันนี้ได้รับอยู่แล้วนะฮะถึงแม้จะอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นพื้นที่ของรัฐที่เป็นป่าสงวนแห่งชาติหรืออะไรตรงนี้นะฮะก็มีกฎหมายหรืออะไรรองรับในการที่จะจ่ายค่าทดแทนทรัพย์สินอยู่แล้ว
ว่าแม่น้ำไหลลงทะเลไปเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์นะคะแต่ว่า
เพียรพรดีเทศผู้อำนวยการรณรงค์ภูมิภาคองค์กรแม่น้ำนานาชาติบอกว่า กระแสอนุรักษ์ระดับนานาชาติให้ความสำคัญกับประเด็นสิทธิแม่น้ำและสิทธิของธรรมชาติเพราะปัจจุบันเหลือแม่น้ำไม่กี่สายในโลกที่ยังคงความเป็นธรรมชาติและมีระบบนิเวศที่สมบูรณ์แม่น้ำสาละวินก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไหลจากต้นธารบนเทือกเขาหิมาลัยสู่ทะเลอันดามันโดยปราศจากการรบกวน ตัวจริงสนามข่าวสรุปประเด็นโครงการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนให้กับเขื่อนภูมิพลแนวผันน้ำยวมซึ่งเป็นโครงการของกรมชลประทานจัดทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม EIA โดยมหาวิทยาลัยนเรศวรมีผลกระทบต่อผืนป่ารอยต่อ 3 จังหวัดคือเชียงใหม่ ตาก และแม่ฮ่องสอน ปี 2564 คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเห็นชอบรายงาน EIA แม้จะมีการคัดค้านและตั้งคำถามจากประชาชนทั้ง 3 จังหวัด มีการร้องเรียนต่อสภามหาวิทยาลัยนเรศวรและรัฐมนตรีกระทรวงการอุดมศึกษาให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของนักวิชาการ กรมชลประทานว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาให้ทำการศึกษาการร่วมทุนรัฐเอกชนพบว่างบประมาณโครงการสูงถึง 1.7 แสนล้านบาทอยู่ในระหว่างการรอนำเสนอให้แก่คณะรัฐมนตรี เดือนมีนาคม 2566 ผู้นำท้องถิ่นยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อให้ระงับโครงการสิ้นเปลืองงบประมาณและส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมส่วนตัวแทนเครือข่ายชุมชนลุ่มน้ำมีมติขอให้ยกเลิก EIA และถอนโครงการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนให้กับเขื่อนภูมิพลการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมนั้นขาดการมีส่วนร่วมและไม่รับฟังความคิดเห็นของชุมชนขาดข้อเท็จจริงและไม่คุ้มค่าต่อการลงทุนสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติอย่างถาวรส่งผลต่อวิถีชีวิตและเศรษฐกิจชุมชนที่พึ่งพิงกันระหว่างป่าและน้ำโชติมาจันคงตัวจริงสนามข่าวรายงาน